คาถาบูชานางกวักแม่ทองมา ท่องนะโมสามจบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จากนั้นกล่าวคาถา ทุสะนิมะ เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ อาคัจเฉยยะ อาคัจฉาหิ ธัมมังโภคา ลาภมาผลมา เงินทองไหลมาเทมา นชาลิติ อิทธิฤทถี สวหะ